สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนวันนี้เจเจพากินพาเที่ยวพามากิน หมึกลวกครับ กับกุ้งลวก อันนี้หมึกครับ อันนี้กุ้ง หมึกหมึกแยกครับ แต่ว่าตัดออก นะพี่น้องทางใต้แล้วก็ปสปปนะพี่น้องที่เฮ็ด งานอยู่ต่างประเทศครับพี่สาวอยู่ต่างประเทศพี่ชายอยู่กรุงเทพครับทีมงานเอ็กซเรย์ครับ แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านครับมากินนำกันครับ แซ่บๆพี่น้อง เรา นี่ตำเราครับมา พี่น้อง อืม น้ำมึกแซ่บๆพี่น้อง ปลาคือเก่าพี่น้อง แล้วก็ปักแดงหมึกตัวครับ อืม อย่างมันๆพี่น้อง กุ้งกับตัวนี้ครับ กุ้งกันบ้านหวานพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้อง แซ่บหลาย อืม ต่อไปไม่รู้กุยพี่น้อง คำใหญ่เพื่อพี่เพื่อน้องครับ หมึก งัวไฟไหม้บ่ติด กุ้งเขามื้อนี้สดๆใหม่ๆครับพี่น้องหวานๆครับ ซื้อมันตรงมื้อ มื้อไหนกิน มื้อไหนบ่ได้กินก็บ่ไปซื้อ อืม น้ำมันก็เลยมาทางนี้ เนาะ กุ้งสะดุ้งน้ำแซ่บๆพี่น้อง ตัวกันหวานหวานพี่น้อง ครับ กินไปกินมากับเผ็ดพี่น้อง อืม กุ้งตัวนี้มัน เมื่อตำไปตำมาก็เงี้ยบ่ได้กินเลยครับ อืม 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 เอาละไม่ได้กดพี่น้อง มึงได้กินมันนี่บ่บอกพี่น้อง อืม อืม แซ่บครับพี่น้องมื้อนี้ <coughs> ตำหนวดหมึกกับ กุ้งลวกครับ หรือตำเหลาหมึกครับ แซ่บๆครับพี่น้อง กินไปกินมาก็เผ็ดครับ อิ่มครับพี่น้อง มื้อนี้ก็นั่งกินอยู่หม้องเก่านี่แหละครับ แดดมันส่องมา ผมได้มาหลบลี้อยู่ใต้ตรงนี้เอา แดดมันส่อง อืมหม้องที่ผมนั่งกินก็ตรงนี้ครับนี่ข้างข้างภูแม่นี่ตรงนี้ครับ อยู่ข้างบ้าน แล้ว เพิ่นไอ้ นี่ก็ลงหญ้ามันก็เลย แบบตรงนี้ก็เลยแบบมานั่งกินอยู่นี่ <laughs> บ่ได้บ่หัวนะพี่น้องเนาะ โอเคครับอาจารย์เจเจขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งให้เจเจด้วยนะครับ เจเจขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมและกดติดตามเจเจเมื่อมาโดยตลอด เจเจขอบคุณหลายๆครับสำหรับเจเจขอลาแล้วครับ สวัสดีครับ